สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะพามาดูแม่แพะที่สมบูรณ์ให้นมลูกดีนะคะ ดูยังไงล่ะคะ อย่างตัวนี้ค่ะ แม่แพะที่ให้ลูกสมบูรณ์นมดีนะคะ นมจะใหญ่ประมาณนี้นะคะ จะให้ลูกแข็งแรงดีนะคะ อย่างตัวนี้เหมือนกันค่ะ สังเกตที่เต้านมเขานะคะ ตัวนี้เป็นแพะสาวนะคะ นี่ค่ะ นม นมเป็นแบบนี้นะคะ จะให้ลูกดี นม นมอ้วนสวยอย่างนี้นะคะ ลูกกินนมดีนะคะ เลี้ยงลูกอ้วนตึบเลยค่ะ ดูไม่ยากนะคะ เราดูจากลักษณะนมเขาประมาณนี้นะคะ คือนมดีค่ะ ถ้านมเสียนมจะเหี่ยวแห้งไปเลยนะคะ อันนี้คือนมดีนะคะ นมดีเลี้ยงลูกดีนะคะ สังเกตไม่ยากค่ะ แพะนมเสียนะคะ แพะนมจะเหี่ยวนะคะ เหี่ยวคือหมดสภาพค่ะ อย่างอันนี้นมเต่งตึงก็คือเขาสามารถให้ลูกได้ดีนะคะ ถ้ามีตัวอย่างออยจะพามาดูวันหน้านะคะ แต่ออยยังไม่เจอนะคะที่ว่า นมแพะเสียนะคะ นมแพะเสียจะลักษณะเป็นเหมือนกับว่าไม่มีน้ำนมให้ลูกแพะนะคะ นมจะเหี่ยวจะไม่โตนะคะ นมเขานะคะ สังเกตไม่ยากค่ะ อย่างอันนี้นะคะ อันนี้เป็นแพะสาวค่ะ แพะสาวเนี่ยค่ะ นมดีจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นมดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอเวลาเขาคลอดนะคะ เขาก็จะใหญ่ อันนี้คือนมแพะสาวนะคะ ให้น้ำนมดีนะคะ ดูไม่ยากค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ นมแพะนะคะ ดูไม่ยากนะคะ ให้สังเกตนะคะ นมแพะเสียจะประมาณนี้ค่ะ จะเหี่ยว แต่ถ้านม นมเขาเต่งตึงดีก็คือแสดงว่าเขาให้ลูกได้นะคะ นมเขาปกตินะคะ ถ้านมเหี่ยวไม่โตเวลาออกลูกมีลูกก็ยังไม่โตตูมก็แสดงว่านมนมเขาเสียนะคะ ไม่สามารถให้นมลูกแพะได้นะคะ ลักษณะอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ ดูจากนมค่ะ นมเหี่ยวกับนมเต่งตึงนะคะ ที่วิลาสินีฟาร์มแพะค่ะ